พี่น้องเช้านี้เรามาเตรียมถังเด้อจ้า ไปเก็บต้นหอมหน้าบ้านกันเลยจ้า ว่าแล้วก็มาเก็บต้นหอมอยู่หน้าบ้านของเราเด้อจ้า ช่วงนี้ต้นหอมของเรากำลังงามงามจ้ะพี่น้อง โดนฝนมาแฮ่งงามดีแฮ่งขึ้นดีเด้อจ้า ต้นหอมของเราก็จะมีแม่บ้าน อ่า ในหมู่บ้านนะจ้า มี อ่า ร้านที่เพิ่นทำกับข้าวเนาะจ้า เพิ่นมาสั่งนำเนาะจ้า ก็ขายได้ อ่า สองสามมัดก็เก็บขายจ้ะพี่น้อง พอได้เป็น อ่า เก็บทีละนิดทีละหน่อยไปเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ล่ะจ้ะต้นหอมของเราเด้อจ้ะ อ่า ปุ๋ยที่เจี๊ยบใส่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวเด้อจ้ะ ที่เจี๊ยบเอามาจากชัยภูมิเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เอามาใส่ผักที่อยู่ระยองของเรานำเด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะ ก็พอได้เก็บอยู่เด้อจ้า ต้นหอมของเรางามๆเนาะจ้ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปแปลงผักของเรา เพราะว่าช่วงหน้าฝน แปลงผักของเจี๊ยบก็ยังบ่ได้มีหยังลงหลายเด้อจ้ะ ก็มีแค่ต้นหอมกับกุ้ยช่ายอยู่ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะกลับมาทำแปลงผักของเรา แล้วก็จะมาลงเมล็ดผักของเราที่เจี๊ยบเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะว่าแปลงผักของเรานี่ต้องปลูกไว้กินนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้ผักแพงนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็สารเคมีก็หลาย ถ้าเราปลูกไว้กินเองนะจ๊ะ ก็จะปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายของเรานะจ๊ะพี่น้อง ก็หมั่นรดผัก อ่า ยามเช้ายามแลงนะจ๊ะ หรือบางทีจะรดแค่ยามเช้า หรือว่าจะรดผักแค่ยามมื้อแลงก็ได้เด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ นี่ก็จะเป็นกุ้ยช่ายของเรางามๆเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากที่เราเก็บผักต้นหอมแล้วๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาต้นหอมมาล้างน้ำให้สะอาดเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ล้างน้ำเสร็จแล้วเจี๊ยบก็จะมานั่ง อ่า เก็บใบเหลืองๆ เก็บใบที่มันเน่าออก แล้วก็จะมาตัดรากเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อที่เราจะได้เอามาทำเป็นมัดเป็นกำส่งให้เพิ่นต่อไปเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็แวะมาทักทายเอาเด้อจ้า ต้นหอมเลยของเรางามๆเด้อจ้า นี่ล่ะจ้ะ ทำไปเฮ็ดไปเนาะจ้ะ พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะ ผักยิ่ง ผักที่เราปลูกเองยิ่งมีความปลอดภัยเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ต้องได้ใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยเคมีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ต้นหอมงามๆของเราปลูกเองเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมช่องเด้อจ้า